หัวระฆัง
เออ
ยางยืด
โจมตีสุดแรงก่อน
ไปคุยกับลากมะม่วง
What the fuck นี่มันเจ้าหมาพวกนี้ตอนนี้มัน <coughs> ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง JorJoy Channel นะครับวันนี้กับดิฉันจอจอยเหมือนเดิมคนสวยคนดีของพวกคุณ เรามาพบกับเกม DEEEER Simulator นะครับพูดผิด Simulator DEEEER Simulator ครับผมหรือว่าเกมกวางเกาๆละทิ้งความเป็นมนุษย์ของคุณแล้วเข้าสู่โลกของ กวางกันเถอะ นะ เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า ครั้งที่แล้วอ่ะเรามีประเด็นกับเจ้าตำรวจเลเวลสุดท้าย นี่คือตัวเราอีกคนหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ฉันจะมาอย่างช้าเยอะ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 กวางในอนาคตนั่นเองที่ยังไม่ผ่านสักทีนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดใน part นี้ก็คือไอเนี่ยแหละตู้เพลง ฉันละชอบเสียงเพลงนี้จริงๆ ไป let's go
โอเค
ฉันพร้อมแล้ววันนี้ฉันเตรียมตัวมาดีพลังงานฉันเยอะ แต่อันนี้ไม่น่าจะใช่ ฉันจำได้แล้วว่าฉันต้องเจออะไร วันนี้ฉันไม่พลาด มั้ง มันก็ยังคาดตาเหมือนเดิมเนาะ Future Self ตัวฉันในอนาคตยังไงล่ะ มันเดินกลางมากเลย นี่แน
กูมีปืน
่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาวะมาถึงมันยิงจะอุ้ยอุ้ยหลบไม่ทันวะชิบหายละ จะจำได้ว่าเวลายิงไปปุ๊บเห็นปะมันหลบ ไอ้นี่มันโกงทุกคน แน่จริงก็โจมตีมาสิ โจมตีมาสิ ไม่แน่อุ๊บเฮ้ยมันเฮ้ยเชดจะวิ่งเข้ามาต่อยแล้วมันตีลังกาหลบว่ะเกินไปนี่แน่ เฮ้ยโอ้โห แล้วคือเมื่อไหร่มันจะใช้ดาบวะ จริงจัง
ดอกเดียวไม่อยู่ให้ขออีกสักดอกแล้วกัน
โอ้โหพูดปุ๊บใช้ปั๊บแล้วคือ มึงใช้ปุ๊บเลือดกูเหลือแค่หลอดกว่าแล้วไงประเด็นอะ
ปราณวารีกระบวนท่าที่สองกังหันน้ำ
เฮ้ย ปานวาลี ฮึบ โจมตีแล้วหลบ โอเค เฮ้ยปืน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  ยิงเสร็จแล้วก็เข้าไปตียังไงล่ะ ฮึบ
Easy.
ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปานวาลีเจอพลังเจไดเข้าไป เห็นไหมรอบแรกก็ มีลุ้นเลย ฉันฝึกตือมาแล้ว ตอนนี้แหละยากกว่าเดิม ไอตัวนี้แม่งวิ่งเข้าใส่เลยวะ เฮ้ย อาก้านี่หว่าเกือบลืม แม่งเอ้ยเจไดมันแรงกว่าก็จริงแต่ว่ามันโจมตี3จังหวะเหลือเลือดอีกครึ่งหลอดทันปะวะ โอ้ย โอ้ยอยู่เหลือเลือดอยู่กระติ่งหนึ่งจนว่าจะตายได้ทุกคนผิดปืนผิดปืนผิดปืน
โทษนะ ฉัน ไม่รอดแล้ว
เลือดที่อยู่เหลืออยู่ 10% ไม่ถึงด้วย ไอ้ มันยืนคอ มันจะฉกจอยวะ มาดิมาดิ อาก้ากับปืนวะ ยิงเสร็จแล้วใช่ปะล่ะแล้วก็ตายซะ เหลือแค่ร่างเงาแล้วทุกคนนี่เป็นตาที่มีลุ้นที่สุดของจอย ฮึบ ไม่แน่ไม่แน่ได้2ฮิต โอ้ย ยิงติดเสา2ฮิต วันหลังห้ามเอา2ฮิตจอยอย่าโลภอันนี้ได้2ฮิตโอเคเฮ้ย มีลุ้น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 2ฮิต โอเคอีกทีเดียว ทีเดียวทีเดียว อดทนไว้ จบปานวาลีเพลงดาบนี้
ปราณวารีกระบวนท่าที่สองกังหันน้ำ
เอ็งตาย วู้ หวังว่าคงไม่มี part ต่อไปนะ ฮะ เดี๋ยวนะ เอาเฮ้ย
Surprise, motherfucker.
กูถามจริง
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never.
กูถามจริงมึงเป็นไททันกวางเหรอ เอาแล้วมึงถอดเขาปลาทำไม ฮะ
ไปคุยกับลากมะม่วง
What the fuck นี่มันเจ้าหมาโคกี้ตอนนี้มันกลายเป็นพันธมิตรเราแล้วอย่างนั้นเหรอ มาสิ แน่จริงมึงก็เข้ามา เฮ้ยเอาว่ะเอามีหลอดเลือดด้วยว่ะ
มัดปืนเจ็ดอย่างเดิน หัวระฆัง
เออ
ยางยืด
โจมตีสุดแรงก่อน ถ้ากด W เป็นกัน
Yes.
โอเคต่อไปจะใช้โจมตีเบา โจมตีเบา อุ้ยแม่งเอ้ยเสียเลือด เราต้องเดาทางมันให้ออกนะครับต่อไปโจมตีแรง ใช่เลยเสียหัวใจไปซะไปเราจะกัน ไม่ได้ มันแบ็คแฮนด์มาจะ มึงจะ back suplex กูเหรอมันเหลือแค่สี่หัวใจ เอ้ยกันทันเหลือแค่3หัวใจแล้ว ดอกนี้แหละดอกนี้แหละ ดอกนี้แหละ จอยใจเย็นๆกัน มึงจะมีสักกี่ร่างมึงก็สู้กูไม่ได้หรอกนะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ